สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Santorini Park Cha-am นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องฮะโอ้ที่นี่ถือเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่นะฮะ
โอ้โห นี่เลย
ครับผม
ใกล้กรุงเทพที่อยากจะบอกครับน้องเชียร์ครับ
ครับผม
ค่ะ
ว่าที่นี่เขามีการจำลองสถาปัตยกรรมนะครับ
อืม
ที่เกาะซานโตรินี
ค่ะ
อืม
นะสมัยที่พี่อยู่ที่นั่นนะครับ
ครับพี่
โอ้โห
นะฮะเอ่อ
พี่อยู่ที่ชะอำหรืออยู่ที่ซานโตรินีคะ
อยู่กรุงเทพ
ครับผม กรุงเทพนะครับผม
<laughs> นะฮะแต่ว่าเขาจำลองแบบจากสถาปัตยกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านจะอะไร
ค่ะ
อ่า
ต่างๆเนี่ยจากเกาะนั้นเลย
ถูก
ครับผม
คือจำลองบรรยากาศประเทศกรีซ
ครับผม
จ้าถูกต้อง
นะคะอุ้ยมีเครื่อง
อืม
นะฮะ
เล่นเยอะแยะมากมายเลย
อืม
วันนี้นะคะเรามาถึงที่แล้วเราเราจะไปดูกันนะคะว่า Amuse Shopping Experience นี้จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย
ใช่ เย้
อันนี้หายากมากนะครับเขาเรียกว่าของเล่นสังกะสี ตอนนี้เนี่ยที่เล่นกันเนี่ยเป็นหมื่น อันเดียวเหรอครับ พันกว่าอันครับ
ครับสำหรับที่นี่นะฮะ Santorini Park บอกได้คำเดียวว่ามีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากนะฮะ สังเกตสองคนข้างหลังนะอ้าวไปไหนละ อ๋อเป็นไงฮะ ชอบถ่ายรูป นี่ฮะ
ชอบถ่ายรูปดูอย่างน้องเชียร์นะฮะสุดสวยของเรานี่ก็จะเป็นเหมือนล่มนะฮะล่มหลาย ๆ แบบมีทั้ง so sad นี่เขา in love เชียร์ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะ
อ๋อ
in love
ครับผม
ใครบอกข่าวเขาอย่างนี้ไม่จริงเขาก็เลยมีความรักครับผมนี่เลยนี่
ถูกทางแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มาสตรีนี่คุณจะมากับแก๊งเพื่อน คุณจะมากับคู่รักก็ได้ ดูสิคะ
G-Max Swing
ไม่ชื่อไทยค่ะพี่ชื่อไทยชื่อไทย
ชื่อไทยชื่อเสียวสุดใจเขย่าไข่สุดโลกนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพร้อมกัน เชียร์เล่นผมเล่นทำไมเชียร์ถึงตัดสินใจที่จะเล่นเครื่องนี้คะ
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆแล้วเชยเห็นกับพี่ๆเพราะเชยไม่รู้ว่าเชยจะหาโอกาสเล่นกับพี่ๆได้ขนาดนี้ที่ไหนโอ้ยแต่เชยไม่เล่นแล้วดีกว่า
ครับผม ครับผม นะครับผม
<laughs> ได้ยินเสียงกรี๊ดไม่เอาแล้วดีกว่า
ได้ยินเสียงไหมครับ
เขาปลุกเราครับ
นั่นยังไม่ทันขึ้นเลยฮะ
มีใครกลัวไหมคะในนี้
ผมครับผมครับ
มือ
จริงเหรอ
ผมผมด้วย
เออไม่กล้าเล่นอ่ะตอนเด็กๆนี่เล่นตลอดเลยนะ
มือผมมือผมเปียกแล้วเนี่ย เล่นอะไรครับเล่นเครื่องเล่นป่ะ
อะไรแบบเนี้ย เล่นเครื่องเล่นอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมโตแล้วไม่กล้าคะ
ตลอด โตแล้วพี่ แต่คิดถึงลูก
ลูกเขามีต้องดู
อ๋อ
เออเดี๋ยวหัวใจพี่วายเลยนะ
ภรรยาอีกแปดเก้าคน
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรพี่ขึ้นพร้อมเชียร์ได้เพราะว่าเหมือนขึ้นไปพร้อมนางฟ้าอ่ะไม่รู้ยังไงนะฮะเดี๋ยวลงมาค่อยสัมภาษณ์กันใหม่
ได้ค่ะ
อ่ะรอแป๊บนึงฮะสวัสดีฮะ
ไม่ไปละพี่อย่าถอดแบบนี้อย่า
นี่ไง
นี่ไงถ่าย
ถอดแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอส
ถ่ายไว้นะฮะนี่คือความจริงฮะ
ถอดถอดถอด
ความจริงที่ต้องเปิดเผยฮะ
ลง ดีขอดูเชียร์รอบนึงก่อนได้ไหมแล้วพี่เล่นอ่ะ
ฮะ
สี่หนุ่ม
หนึ่งสาวนะครับแล้วเชียร์ไงนะครับอ้าว
อุ้ยคือต้องบอกว่าคือที่เราเห็นอย่างเงี้ยพอมันขึ้นไปจริงๆคือ
สูงมากนะ
มันสูงมากไม่ว่าคือมันไม่ เราเหมือน
อ่าไม่มีอะไรจับ
มันเอียงอะค่ะ
อืม
มันเอียงแล้วคือคิดเหมือนกันว่าไอ้ตรงสายม่วงๆเนี่ย
อืม
มันจะเอาเราอยู่จริงเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเราไม่ติดเบาะกันเลยค่ะ
อืม
อืม
ตัวเราไหลลงมาเลยอย่าง
เออ
ใช่
เงี้ยค่ะ
อืมนะครับ
เสียวมากเสียวมากจริงๆใช่ใช่
แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนที่ร่วมสนุกกับเราก็จะมาเล่นกับดีเจเชียร์แบบนี้เหมือนกัน
อืม
ดีเจเชียร์ดีเจโคมนะฮะแล้วก็ทีมงานของเรานะ
ค่ะ
แล้วพี่แมนพี่บอสด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ พี่เป็นคน entertain
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อ่านะฮะ
ผมนะครับผม
คนละแผนกกัน
อ๋อ
นะฮะนะฮะ
โหตอนนี้สนุกมากเลยคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะไปเครื่องต่อไปกันเขาบอกว่ามันกว่านี้อีกแต่เครื่องนั้นนี่ก็ตื่นเต้นมากนะคะเนี่ยสุดยอดไปเลย
เชียร์เชียร์
เฮ้ย อะไรคะพี่แมน
โคมโคมเป็นลมโคมเป็นลมเล่นเครื่องเล่นเมื่อกี้มันเสียวมากเลย
เป็นอะไรอะ เฮ้ย
โอ้บอกที่นี่
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไงฮะตื่นเต้นมากเลยเหรอ
เป็นลม
เป็นลม
ตื่นเต้น
เออ
กลัวมากพี่
เล่นอะไรมา
เล่นอะไรมา
เนี่ยพี่
ไหนวะ
ไหนอะน่ากลัวมากเลยเหรอ
เอาละครับตอนนี้นะฮะถ้าหิวครับน้องเชียร์ครับเชิญตรงนี้ครับนะฮะสมมติหิวขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ข้างหลังก็มีของทาน
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้คือเป็นร้านอาหารค่ะขายเบอร์เกอร์นี่คือจะบอกว่าที่นี่คือถ้าเล่นเครื่องเล่นแล้วเหนื่อยตื่นเต้นจนลุ้นมาก
<laughs> ครับผม
ก็มามีของกงของกินนะคะพี่แมนอ้าวนั่นไง
ครับผม นี่ครับสองคนนี้นะฮะเดินไปแล้ว ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะที่อยากจะแนะนำนะฮะ
ครับผม ไหน
ค่ะ
และผู้โชคดีที่เล่นเกมกับเราเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ได้มาแน่นอน
อ่า
เราเล่นแบบเขาเรียกว่า unlimited
อันนี้
นะฮะ
เล่นทั้งวันนะครับผมจนคุณเบื่อไปข้างหนึ่งเหมือนเมื่อกี้นะฮะเราเล่นม้าหมุนประมาณแปดสิบรอบเรายังไม่เบื่อ
อ่า
เรายังไม่เบื่อเลย
ไม่เบื่อ
เพราะเราเปลี่ยนจากม้าเป็นยีราฟจากอะไรอย่างนี้อ่ะฮะอ่า
เออ
แล้วตอนนี้นี่คือนะคะอีกเครื่องหนึ่งที่มีความสูงถึงสี่สิบเมตร
โอ้ย
พี่แมนสนใจจะขึ้นไหมคะ
พี่ไม่มีอะไรจะพูดครับตอนนี้เชียร์พูดอะไรได้เลยพี่ยอมพี่พี่ขึ้นอันนี้พี่ขึ้นครับถ้าพี่ไม่ขึ้นเนี่ยพี่ไม่รู้จะเอาอะไรไปเล่าให้ลูกหลานฟังครับ
สบายมากฮะเนี้ย
เฮ้ยไหวอ่ะพี่
จริงๆจริงๆอะไรก็แล้วแต่พี่เล่นได้หมดครับผมพี่
น่ากลัวนะ
อ๋อ
เล่นได้หมด
เฮ้ยพี่ไหวจริงเหรอ
แต่พี่แค่ไม่เล่น
ที่อย่างที่แล้วไม่เล่นเนี่ยเพราะว่าพี่แมนไม่เล่น
อ๋อ
อืมพี่อยากจะวัดใจแมนดูว่ามันกล้าเปล่า
อ๋อ
อืม
อ่า
เดี๋ยวผมพูดตรงนี้
จะบอกว่าจริงๆไม่
แค่นั้นเอง
ผมพูดตรงนี้แบบลูกผู้ชายนะเชียร์ขึ้นอีกรอบผมขึ้นจบผมพูดตรงนี้
กลัว
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน
ไป
ดูจากข้างล่างนี้วิวสวยมากๆจะเห็น
ถ่ายไงฟันเหลืองขนาดนี้นะ
นะครับผมเห็น Santorini Park ทั้งหมดเลยนะครับและนี่เป็นเหล่าทีมงงทีมงานของเรานี่ข้างล่างนี่ใครไม่มานี่ผมว่าพลาดมากๆนี่ยิ่งตอนเย็นๆเนี่ยอากาศดีมากๆนะฮะโอ้โหข้างล่างนี่สวยจริงๆ
หนุ่มๆไปก่อกลุ่มรวมกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชมอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เล่นมุกไปมาอยู่คนเดียว ไม่มีใครเลยค่ะแล้วจะบอกว่าคือพอเราขึ้นมาบนนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ถึงบรรยากาศของรอบ Santorini Park Cha-am เลยนะคะซึ่งก็คือจะเห็นบรรยากาศทั้งหมดเลย เหงาอ่ะ
เอาละครับตอนนี้ฮะเราอยู่ในอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นเครื่องเล่นนะฮะที่ Santorini Park เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เจ็ด ดี ฮะหรือว่า เจ็ด ดี
แต่ตอนนี้กำลังเป่าผมอยู่ด้วยค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นไดร์เป่าผม
ยกโคนให้หน่อยไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้อุปกรณ์ค่ะอันนี้เป็นปืน
ต้องนะฮะ
ยังไงไม่ใช่อันนี้
นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนจอภาพนี่จะเป็นสะเอ่อคือจริงๆเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นภาพสามมิติก่อนนะแล้วก็จะมี อีกมิติอื่นๆเนี่ยตามมาให้ครบเจ็ดมิติ
นี่จะบอกว่าเครื่องนี้ทีเด็ดค่ะคือเป็นเครื่องเดียวในเอเชียเท่านั้นนี
ครับ อืม่ นะฮะแล้วก็เวลาที่ยิงกันแล้วเนี่ยก็จะมีสกอร์ขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่จะไปขึ้นดูว่าใครจะได้ที่เท่าไหร่
เคยเล่นไหมอย่างงี้เคยเล่นไหม
ไม่เคยครับ อยู่บ้านยิงแต่หนังกระติกฮะ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันดีกว่าค่ะได้ค่ะ
ตัดภาพมานะฮะ ตอนนี้เหลือเราสองคนอีกแล้วครับเชียร์
สภาพมาใช่ค่ะ
พี่บอสกับพี่แมนไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อะไรนะ
อันนี้ก็เป็น
บันจี้รีเวิร์สใช่ไหม
ใช่ประมาณอย่างนั้นเลยนะคะคือจะบอกว่าแต่ตอนนี้ดีเจบอสดีเจแมนเขาเขามาแล้วค่ะ
อ๋อแล้วแล้วยังไงต่อครับ <laughs>
โอเค เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยแล้วกันเนอะ
ได้ฮะ
ยอดจริงๆครับผมไม่กล้าเล่นแล้วคนหนึ่ง ที่สุดของแจ้ตลับทองมาก
พี่ไอพี่เวลา
เอาจริงการเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะ การพูดคำหยาบถือว่าเป็นเรื่องไม่ผิด
เรื่องปกติค่ะ
ทุกคนจะปล่อยออกมาเต็มที่
เรื่องปกติ
ถ้าคุณไม่พูดคำหยาบคุณจะความกลัวคุณจะแบบ
ใช่จะอัดอั้นโอ้โหสุดยอดไหมไอ้กี้เบิร์ด
เยอะมาก เฮ้ยแต่ของเราเป็นเป็นเคสพิเศษของคนอื่นเขาจะหมุน
เฮ้ย ใช่จริงๆของคนอื่นมันจะแบบลงลงหมุนหมุน
ตอนตอนที่ลงหมุน อันนี้ลงมาแบบอย่างนี้เลย
ลงมาอย่างนี้นะแบบ ไม่ไหวแล้ว
ลงมาท่านี้แล้ว
สุดยอดค่ะสุดยอด
สุดยอดมากฮะ
วู้
เนี่ยฮะ
มันมากๆกว่านี้
ซาโตรีพาร์ค
อาการของคนสนุกฮะ
ชะอำ
โอ้โหดูเขาสนุกเนาะ
เครื่องเล่นที่ซานโตรินีพาร์คเราเล่นมาหมดแล้ว
แรงเหลือเยอะมาก
คือผมผมผม
ฮะพี่แมน
อ๋อ
ผมเบื่อไอ้พวกนี้ฮะม้าหมุนนะฮะชิงช้าสวรรค์
โอ้มันไม่ใจใช่
เออ
สไลเดอร์ออกมาแล้วทำถ่ายรูปถ่ายรูปกับหัวใจธรรมดาครับผมนะ
ป่ะ
ค่ะ
ฮะโอ้โหวันนี้
แล้วคุณทำยังไงคะ
ก็นั่งเฉย
<laughs>
นั่งถ่ายรูปเล่นกัน
ๆอ่ะ
มีหน้าล่ะดูแรงเยอะแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
แหมแต่วันนี้ต้องยอมรับจริง
แรงเหลือ
ฮีโร่หนึ่งสาวสวยๆกับหนุ่มหล่อของเรา
ต้อง
ไม่ธรรมดามากน้องเชียร์นี่เต็มที่
ครับ
เล่นหลายรอบมากๆนะ
ค่ะ
ฟิตมาก
ครับผมอืม
เล่น G Max Swing นะ
อ่า ค่ะ
โอ้โห
สวิงเอย reverse เอยทุกอย่างเลยค่ะ
นะฮะวันนี้เล่นมาเนี่ยผิดหวังอะไรมากที่สุดครับ
ผิดหวังในตัวพี่สองคนแล้ว <laughs> ไม่เชียร์รู้ว่าพี่บอสแมนเนี่ยจะเก็บไว้เล่นกับคุณผู้ฟังที่จะมากับเราไง
<laughs>
อ่า
อ่
อ่
เชียร์ก็ยั
า
ามี
งทิ้งท้ายไว้อยู่นะครับ
มีโอกาสแก้ตัวนะครับมีโอกาส
นะคะ มีโอกาสแก้ตัว
วางวางยาไว้
แก้ตัว
ถ้าพูดถึงว่าแค่มาถ่าย YouTube เล่นๆเลยเนี่ยความสนุกก็หมดไปละ
อ่า อ่า
มันต้องทำเป็นแอปบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ครั้งหน้าถ้ามาแกล้งป่วยทันทีครับ
ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังชาวไลฟ์ของเรานะคะอย่าลืมไลฟ์ทิป
อืม
กติกาเราง่ายมากๆเลยนะคะแล้วจะเห็นเราก็มีทำท่าตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วเซิร์ฟบอกนี่นะคะทำมาส่งกันเข้ามาเยอะๆ
ครับ ครับผม อ่า
ครับผม
นะคะ facebook dot com slash หนึ่ง ศูนย์ สาม like FM นะคะยังรออยู่
ครับผมสามคำสั้นๆ
อ่า
yeah
อย่างเช่นบอสป๊อตว่ะ
ไอ้ อ่ะขอสามคำสั้นๆค่ะ
แมนโคตรตุ๊ดอ่
ไอ
เดี๋ยวผมผม้ว่าอย่างนี้เลยดีกว่า
า ฮะ
บอสแมนป๊อต
อ้า
นะฮะได้ได้ทีเดียว
ว
รวมกัน
เลย
อ่า
สามคำเลยทีเดียว
สามคำ
สามคำ
นะฮะ
ทีเดียวฮะ
เลยทีเดียว อ่ะก็มาสนุกสนานอย่างเรา
เข้าใจ
ครับผม
อย่างนี้ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะกับ
ครับผม
Like Trip นั่นเองวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย
มา survey สนุกสนานนะคะ
ครับผม
ครับ
มีทั้งเครื่องเล่นมีทั้งเดินถ่ายรูปทุกอย่างเลย
ต้อง
happy ค่ะนะคะเราเองก็คงต้องลาไปก่อนแล้ว
ต้องครับ
ครับผม
แล้วเจอกันใน Like Trip ของจริง สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองค่ะ
ต้องครับ
ร้อยสาม Like FM ชอบไลค์
กดไลค์